สวัสดีครับผมจักริดศรีสุขวัฒนกิจนะครับและนี่ก็ภรรยาผมโสภานะครับก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้ บริษัทแอ็ดไมรเข้ามาดูแลในการก่อสร้างบ้านหลังนี้นะครับ ดีใจมากนะครับเพราะว่าในทุกๆขั้นตอนในการก่อสร้างทางทีมงานได้ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีในส่วนที่ทางผมเองไม่รู้ไม่คือเอาจริงๆก็คือไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับการสร้างบ้านครับ ทางบริษัทก็แนะนำได้ดีมากนะครับ เสนอ อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่จะใช้ในการก่อสร้าง เลือกคัดสรรแต่ สิ่งที่ดีๆเกรดดีๆมาให้นะครับเรารู้สึกดีใจมาก คนที่กำลังมองหา บริษัทที่จะสร้างบ้านหรือผู้ที่ต้องการจะ หาข้อมูลไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับก็ขอ แนะนำแอ็ดไมรไว้ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของทุกท่านนะครับ เพราะว่า ทีมงานเขาโอเคนะครับเป็นทีมงานรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับเพราะว่า ตัวที่ผมเคยเข้าไปเนี่ยเข้าไปครั้งแรกก็ประทับใจเลยนะครับหลังจาก ได้คุยกับอีกบริษัทหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ประทับใจเท่าไหร่ก็พอมาถึงแอ็ดไมรบริษัทที่2ตัดสินใจเลยครับเลือกแอ็ดไมรยังไงก็ฝากแอ็ดไมรไว้ในอ้อมใจทุกท่านที่กำลังมองหาบริษัทที่จะก่อสร้างบ้านขอบคุณมากๆครับกับทีมงานแอ็ดไมรครับ
ขอบคุณครับทีมงานทุกคนก็ขอบคุณด้วยครับ